ไอ้เจ้าเสือฉันมาแล้ว แล้วเข้าเขตแดงต่อสู้แล้วนะเฮ้ยมีแต่ชื่อไอ้เจ๊กเต็มเลยว่าชื่อแดงแดงเนี่ยคนดูมาเว้ยเจ้าเสือป่าบุกใจเสือป่ากดที่นี่เป็นการสลับฝั่งยิงนะท่านผู้ชมนะ เอาเว้ยเว้ยว้า นี่เด็นี่เด็เปิดก่อนได้เปรียบครับคนโนฮะ เออโคตรตึงเนี่ยเข้ามายิงหัวตึงๆว้าว เด้ หมาป่าโนตึงไม่ใช่หมาป่านี่เสือนี่มาโตรกะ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 โตกว่าตุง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  สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Wild Assault อ๋อ นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนว ที พี เอส ต่อสู้นะในสไตล์ในธีมของสัตว์ป่านะครับมีในส่วนของฮีโร่นะครับที่เป็นในส่วนของเสือนะครับนี่สาย Assault นะท่านผู้ชมนะนี่นอร์แมนนะแล้วก็กระทิงนะครับไรอัน เนี่ยนี่สาย Assault นะปืน เอ อาร์ นะครับแต่ละตัวก็จะมี skill แตกต่างกันไหมนอร์แมนจะเป็นแบบว่าสายแบบว่าโจมตีเร็วนะครับหมดข้างอะไรอย่างนี้นะครับเป็นเสือนะครับแล้วก็กระทิงนะฮะใช่ไหมกระบือหรือกระทิงวะ <laughs> ไรอันนะท่านผู้ชมนะเป็นแบบสายแทงนะครับอืมเนาะตัวนี้ ใส่โล่ได้แล้วก็เป็น scout scout ก็จะเป็นแบบพวกอ่าหมาจิ้งจอกนะครับเป็นเล่น sniper นะปืนแล้วก็มี skill ต่างๆกันนะครับท่านผู้ชมนะแต่ละตัวนะครับอืมแล้วก็มีนี่อะไรนะ จิ้งจอกสาวเฮ้ยแมวแมวเออไม่ใช่จิ้งจอกนะครับนี่เมอร์ควีนนะท่านผู้ชมนะเออแล้วก็มีนี่อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่กระรอกนี่ว่าคนดูใช่ไหมวะเนี่ยกระรอกหรือเปล่าวะคนดูไม่มันเท่จังเลยวะ นี่นี่กระต่ายนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยแต่ละตัวก็จะมีแบบข้อแตกต่างกันไป Assault Expert นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ Support นะครับมาเราจะมาเล่นกันเลยนะฮะน้องๆเนี่ยเราจะมาเล่นในส่วนของเอ่อเจ้าเสือป่าตัวนี้ก่อนนะครับเออเกมนี้ก็เอ่อเล่นได้เฉพาะคนที่ได้รับสิทธิ์นะฮะทดสอบนะครับบน stream นะท่านผู้ชมเพราะว่าเกมยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ yeah โอเค baby อืม Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น มาเว้ยมาเว้ยโอเคโอเคหน้าตาเธอสวยนี่ตอนนี้เอาอัลฟาอยู่นะครับเป็นแนวแบบว่าเหมือน Battlefield เลยนะท่านผู้ชมนะ โคตรเท่โคตรตึงอย่างคนดู เออยิงอย่างตึงอย่างก๊อตอย่างอันตรายคนดูเดี๋ยวเราจะเอาเสือป่าเราไปบุกป่ากันนะคนดูนะไปโอ้ภาพแบบสวยจ้านี่ผมปรับภาพสุดเลยนี่คนดู โอเค ultimate เอา Q เป็นการใช้ skill นะว้าว E อะไรอ๋อฉีด boost โอเคมันต้องไปยึดจุดนะครับ ไปไปไปตรงนี้ยึดไปแล้วแต่ว่าต้องไปจุดนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ ping เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้คนเล่นเยอะอยู่นะคนดูนะแสดงว่าผู้ทดสอบค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะฮะน้องๆนะเออ มาเว้ยมาเว้ยไป แล้วกดอ๋อกด shift สองครั้งเป็นการแบบว่าไอ้กด shift ค้างเป็นการแบบว่าไอ้กด shift สองครั้งพูดผิด เป็นการแบบกระโดดใส่ เว้ยเว้ยกด dodge ยังไงวะ กด control นั่ง ตี ไหน กด shift สองครั้งนี่กด shift สองครั้งจะเป็นแบบวิ่งไววู้ว้าว มี stamina นะคนดูนะ มาว่าไอ้เจ้าเสือฉันมาแล้ว แล้วเข้าเขตแดงต่อสู้แล้วนะเฮ้ยมีแต่ชื่อไอ้เจ๊กเต็มเลยว่าชื่อแดงแดงเนี่ยคนดูมาเว้ยเจ้าเสือป่าบุกใจเสือป่ากดอะไรที่นี่เป็นการสลับฝั่งยิงนะท่านผู้ชมนะ เอาเว้ยเว้ยว้า นี่เนี่ยนี่เนี่ยเปิดก่อนได้เปรียบครับคนดูฮะ เออโคตรตึงเนี่ยเข้ามายิงหัวตึงๆว้าว เดี๋ยว หมาป่าโนตึงไม่ใช่หมาป่านี่เสือนี่มา เสือมันลองเมียวเมียว กูจะรู้ว่าเมียวเมียวมาล่ะเฮ้ยเพื่อนเราดาว โดนอยู่โดนอยู่คนดู เอาดิเอาดิโอ้โหโดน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 สวยสวยแตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกสอง สวยสวยสวย เอาดิเอาดิเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดมันอยู่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มา เอาดิเอาดิสวยอย่างก็ Free Fire พี่ตึงนี่ลากหัวโนตึงอ่ะ เอาว่าเอาว่าเฮ้ยเราสลับตัวได้ไหมวะอันนี้เรารอเพื่อนมาชุบนะเฮ้ยเหมือนในเหมือนเหมือนใน Battlefield เลยนะเนี่ยคนดูเอาว่าเอาว่าเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้คนดู เอาเว้ยเว้ย เราเลือกตัวใหม่ได้นะท่านผู้ชมนะนี่เชงได้นะครับเออเราลองเอา snipe มา scout มาเล่นดูนะท่านผู้ชมนะ นี่หมาป่าโนตรึงนะครับ Come on come on boy เย่เย่เย่ boy เอาว่าเอาว่า โอ้มีลง skill อะไรอุ้ยผมว่าเกมนี้สนุกเลยนะถ้ามาจริงๆนะเฮ้ย B มันยึดไปแล้ว เอา snipe มาก่อนคนดู เรากดหมอบได้ไหมวะหรือกดได้แค่คอนกดได้แค่นั่ง control นี่ล่วงสวย เกือบตาย ต้องยิงโดนหัวนี่มาคนดูอ๋อกดกด shift ฝั่งซ้ายจะเป็นแบบว่าเล็งค้างไว้นะท่านผู้ชมนะ มีไหมว่ามีไหมว่าฝั่งนี้ อืม ตอนในโนตึงสักหน่อย อืม อืม กับโดนกับโดน สวย เจ็บเจ็บเจ็บแต่ไม่ตาย มันยึดมาแล้ว สวยอุ้ยปืนแม่งโคตรโคตรลั่นอ่ะอือ เผื่อระยะยิงหน่อยสวยหัวแตก วู้ฮู้เจ้าหมาป่าเราตึงจัดเลยนะเนี่ยอืม มีตัวนึงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อืมวิ ต้องการระยะเพิ่ม นี่ล่วง ไม่ตายไม่ตายคนดูมันเจ็บเจ็บหนักแต่ไม่ตาย อืมเจ็บเจ็บเจ็บ อืมล่วง โหดจัดโหดจัดคนดู อือตายตายตายโอ้โหเก็บสองอะหมาป่าเราโคตรตึงอะหมาป่า sniper เฮ้ยอย่าเล่นกับบิ๊กโค sniper no ตึง no อันตรายนี่ ไอ้จิ๊กมาดิ อือ เอาว่าเอาว่า บุกเข้าไปหน่อยเพื่อน ยิงก่อนเลย ยิงยิงช่วยมันอยู่ครับคนดูนะ ตอนนี้ว่าฝั่งนู้นเอ้ยเพื่อนเรากำลังบุกเข้าไปอยู่นะครับตอนนี้ต้องยิงเสริมเพื่อนเราสักหน่อย อืม อือ เฮ้ย สายมาสายมาเพื่อน อืมล่วงโคตรโหดโคตรอันตราย สวยเจ็บแต่ไม่ถึงก็ตาย นี่
We are capturing objective Bravo.
เอาเว้ยเว้ยอือ
We are currently leading in objective captures.
เจ็บเจ็บแต่ ไม่ตาย อือเจ็บเจ็บแต่ไม่ตายแม่งเอ้ยเจ็บอย่างเดียวเลยแต่ไม่ตาย วัดแต่อีก อือล่วง มาดิมาดิ ไอ้จะเล่นสไนกับเรานะนี่คนดู มันมองไม่เห็นมองไม่เห็นมันมันเออมันเออคนดู นี่โดนโดนแต่ไม่ตาย ไหวจัดอุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บคนดู มันมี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 คนเล่นสไนไปอยู่ตรงนั้นนะครับ
We've lost objective Bravo.
อืม เอาหน่อยเข้าหน่อย อุ้ยกระสุนหมด ปืนพกก็ได้ ลง skill ก่อนนะครับคนดู กด E
The enemy is dominating the objective. Take it back.
ช่วยยากนะนี่คนดูอย่างนี้ ไป อันนี้เราเล่นแบบหมาป่าโนตรึงไปแล้วนะครับคนดูนะ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop ว้าว เวลากด shift สองรอบมันจะเป็นการ boost วิ่งนะท่านผู้ชมนะ ว้า มันมีพวกที่แสดงโนตรึงโนก็อตอยู่ เออช่วยเขาด้วยอ่ะตรุยเย่เลย <laughs> เฮ้ยจะได้เกมนี้คนดูเลือกตัวใหม่ครับ อ่าเอาไบรอันมาไหมตัวแท้งหน่อยนะท่านผู้ชมนะตัวนี้ อ่า very good boy โว้เจ้ากระทิงโนตรึงนี่นะ เฮ้เฮ้ มาดิมาดิอุ้ย skill E น่าจะเป็นโล่นะนี่พุ่งเข้าไป เอ้ยเสยโอ้ยตายเลยเหรอ <laughs> โคเต้อ๋อนี่ลูกซองนะครับเราเรียกลูกซอง โอเค ว้าวตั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 ว โดนยึดไปสองที่แล้วไอ้ตายสี่พักพวก มันต้องไปยึดที่ตรงนั้นคืนนะ ไป ว้าว อุ้ย เอาโดนอะไรวะคนดู นี่นี่นี่อุ้ยไม่ตายโอ้กระทิงก็โหดอยู่นะคนดู อุ้ยโดนเก็บสองเลยแต่ว่าไอตัวเสือแม่งวิ่งดีกว่านะเดี๋ยวผมลองเล่นตัวอื่นบ้างนะครับ มีหลายตัวเลยนะเนี่ยอันเนี้ยจริงๆอืม expert บ้างตัวนี้นะครับเจ้าหนูเจ้าแมว เฮ้ยแต่มันขึ้นมาแล้วมันยึดเราไปเยอะเลยนะเนี่ยคนดูดูดิทำไมเป็นงั้นวะ skill แต่ละ skill ก็แตกต่างกันนะเนี่ยอันนี้โยนระเบิด อ๋อระเบิดตีนเฮ้ย ด้านบนด้านบนด้านบน มา friend โบ ไหวล่วงล่วงล่วง ว้า โดนปืนอะไรยิงวะ
Capturing objective Bravo.
เอาเว้ยเว้ยเว้ยแต่อันนี้ก็แต่ก็ใช้ได้อยู่คนดูปืนนี้นะ อันนี้เราเล่นแมวไปแล้วเอาตัวอื่นบ้างนะครับ นี่อะไรอ่ะ เวอร์เมีย อันนี้อ๋อเป็นหนูหนูยักษ์หนูยักษ์แฮมสเตอร์ยักษ์นะ ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยโอ้ตอนนี้เราก็โดนบุกหนักเลยนะฝั่งเรานะครับคะแนนไม่วิ่งเลยนะครับตอนนี้ ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย เฮ้ยโดนยิงจากตรงไหนวะ โอ้ มันมีไอ้เจ้าเสือป่าตัวนั้นอยู่นี่นะ โอ้ยนี่โหดจังเลยวะเฮ้ยนี่โหดมันโปรหรือเปล่าวะคนดู ว่าแต่เฮกมีหลายตัวมากเลยนะครับตอนนี้อ่าเอาเอา support มาบ้าง support น่าจะเป็นฮิวเลือดได้นะผมคิดว่านะ นี่ มาแล้วแต่ภาพสวยนะครับภาพสวยมากเลยเกมนี้ นี่เป็นปืนอะไรอ่ะอ๋อน่าจะเป็นปืนลูดนะครับ สวย สวยแตก เอา กดไม่ทันโอ้โห โอ้ยตายกันเต็มเลย มาช่วยก่อนมาช่วยก่อนสวย ทุบก่อน เฮ้ย เออ โอ้มึงยิงไม่ตายนี่กูจะรั่วเลยเนี่ยเนี่ยโอ้โห ทำไมพี่เปลี่ยนอย่างนั้น ยิงไม่ตายได้ไงวะ งง งงเดง เฮ้ยแต่โหดอยู่นะโหดอยู่ใช้ได้
We've lost objective Charlie.
ผมลงที่ใหม่ก่อนนะแต่ผมเอาอ่าเสือมาเล่นแล้วกัน ว้าว yeah very good boy ไปฮะ
The enemy is dominating the objective. Take it back.
yeah enemy objective ไปฮะคนดู ว้าว ตุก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  มาเว้ยมาเว้ย ว้าว เฮ้ย ว้าว ว้าว เอาดิเอาดิสวยล่วง ว้าว หนีก่อนหนีก่อนคนดูโอ้ล่วง <laughs> ไปยิงบูมันก็มันอยู่นะคนดู เออ เออตาย เมื่อไหร่ฮิก ลงเติมครับลงเติมครับรอบนี้ เย้ come on baby นี่เรายึดจุดมาแล้วนะทุกผู้ชมนะ มันเป็นเกมแบบแนวยึดจุดนะแล้วก็เวลาเราค่อนข้างเหลือเยอะเฮ้ย อืม แต่สไนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแถวนี้คนดู
Time is about to expire.
อุ้ย
Make your final stand.
เออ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  ตายอีกแล้วผมสงสัยผมต้องเอาสไนมาเล่นบ้างว่ะคนดูนะ เออ แต่ เอ เค ก็แรงอยู่นะครับแต่ผมจะเอาสไนลงแล้วกันนะ เออมันต้องเล่นตัวนี้ เกาแมน ลงเลยเด้มุมนี้ไม่มีใครลงมาดีเลย สวยแตก
Enemy has reached the halfway point in scoring.
โคตรตึงโคตรก๊อต
We need to catch up.
ระดับพี่เนี่ยสไนโคตรโหดอ่ะ นี่ดิล่วงตาย <laughs> เป็นไงล่ะเจอหมาป่าหนูตึงว้าว ตุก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 โคตรี ปังหนึ่งนัด ปังสองนัดแต่ไม่ตาย เออ เอาเว้ยเว้ย ปัง ปังสวยแตก ปัง ปังว้า <laughs> ชูเพื่อนทำไม มึงชูเพื่อนทำไม <laughs> โคตรโหดโคตรโหดหมาป่าเราโคตรตรึงอะคนดูตอนนี้นะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Wild Assault นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมว่าแนวอ่า ที พี เอส ต่อสู้กันนะท่านผู้ชมนะระหว่างสัตว์ป่านะครับมีให้เล่นหลายสายนะครับอืมเนาะ ก็สิทธิ์เข้าเล่นเกมนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าใครจะได้รับสิทธิ์มาทดสอบนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสาระวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูอุ้ยเอาดิ เออ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย